เรามาเริ่มต้นที่เมนูโปรไฟล์ค่ะ ที่เมนูโปรไฟล์จะมีส่วนแสดงข้อมูลส่วนตัวของนักธุรกิจ ส่วนแสดงที่อยู่ตามเอกสารที่ทางราชการออกให้ ส่วนแสดงที่อยู่ในปัจจุบัน และส่วนแสดงข้อมูลบัญชีธนาคาร เมนูด้านล่างจะมีเมนูแก้ไขซ้ำสำหรับการทำรายการเพื่อแก้ไขข้อมูลส่วนตัว เมนูรูปโปรไฟล์สำหรับการทำรายการแก้ไขรูปโปรไฟล์ในระบบนักธุรกิจสามารถเลือกรูปโปรไฟล์ที่เราต้องการใส่ได้เลยค่ะ เมนูเปลี่ยนรหัสผ่านสำหรับการทำรายการแก้ไข รหัสผ่านที่ 1 โดยรหัสผ่านที่ 1 จะเป็นรหัสที่นักธุรกิจกำหนดเองในครั้งแรกตั้งแต่ตอนคีย์ใบสมัคร เมนูเปลี่ยนรหัสที่ 2 สำหรับทำรายการแก้ไข รหัสผ่านที่ 2 โดยรหัสผ่านที่ 2 ในครั้งแรกคือตัวเลข 6 หลักท้ายของเลขบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทาง หากนักธุรกิจต้องการเปลี่ยนรหัสใหม่ สามารถแก้ไขได้ในเมนูนี้ค่ะ โดยเฉพาะรหัสผ่านที่ 2 นี้ เปรียบเสมือนรหัสกระเป๋าเงินของเรา ในการทำธุรกรรมทางการเงิน ถือเป็นความลับเฉพาะของบุคคล ไม่ควรเปิดเผยให้ใครรู้